แต่ว่าองค์กรนารูโตะที่ชอบที่สุดเลยก็ต้องเป็นแสงอุตสานะครับเขามีแบบว่าสัจบัต
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงแค่ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปกูไม่ติดทะยานจะวัดมันความคมจากความ perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้องเลสิง King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงแดกขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดทะยานจะวัดในความคมจากความ perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโตเอ้ยกูบอกไว้เลยว่างานโตยิงจริง real จริงไอสัตว์ที่ไม่ใช่งานโชว์พวกมึงคงจะคิดตอนโดนกู hit now bro กระสุนกูไม่มีติดอย่า fucking shit I'm flow เก็บหมดทุกสารทิศมา fucking bitch damn blow เสียงตีนมึงเข้ากระซิบพวกกูฟิกชักโป perfect shot พวกกู hot ว่าไอ้น้องเข้ามาให้หมดจะกี่ตีจะกี่ซ้อนโดดออกไอวอลไล่เก็บหัวถ้ามึงลองมากับชุดแสงอุตสา pro player of the god พวกมึงยังซอเป็น baby ก็ต้องวอนแล้วกูจัดให้ได้ถ้าหากว่าพวกมึงยังวอนลองพวกกูโปรที่ไหนได้ยังกระจอกถ้าหัวร้อนมากไอสัตว์โทรเรียก dad มึงมาฟ้อง Fuck
นี่นี่มาดิมา
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดทะยานจะวัดในความคมจากความ perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้องเลสิง King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดทะยานจะวัดในความคมจากความ perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้องเลสิง King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดทะยานจะวัดในความคมจากความ perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโตเอ้ยกูบอกไว้เลยว่างาน